ส่วนสถานการณ์น้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับขณะนี้ชาวบ้านในพื้นที่ลุ่มต่ำที่อำเภอเสนานะครับเริ่มได้รับผลกระทบจากน้ำหลากแล้วทางกำนันบ้านกระทุ่มก็เร่งเข้าไปให้การช่วยเหลือครับ หลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยาปรับเพิ่มการระบายน้ำก็ทำให้บ้านเรือประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านกระทุ่มอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับเริ่มได้รับผลกระทบ
นี่ นี่
จากน้ำหลาก
นี่มันเหลืออีกเยอะไหมฮะ
นางกันหากิจประมวลอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับหนึ่งในเจ้าของบ้านที่ได้รับผลกระทบหลังนี้นะครับ
อืม อันนี้เราเดินลงไปได้ไหม
ซึ่งน้ำหลากได้ท่วมบ้านประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วบอกว่าน้ำมาเร็วมากๆและยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆระดับน้ำเกือบถึงพื้นบ้านแล้วหากน้ำเพิ่มสูงก็จะต้องใช้เปลขึงนอนนางกันหาอยู่บ้านสองคนกับลูกนะครับทุกครั้งที่น้ำหลากเข้าบ้านก็จะท่วมแน่นอนแต่ก็ไม่ท่วมมาหลายปีแล้วนะครับยอมรับว่ากลัวจะท่วมเหมือนปี
ครับ เราห่วงบ้าน ขึ้นต้อง อืมมือลอยมาแล้ว
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะน้ำมามากกลัวจะไม่มีที่อยู่ครับ
เนี่ยขึ้นเรื่อยๆมันขึ้นเรื่อย
อืม แล้วป้าเตรียมตัวยังไงฮะมันขึ้นมาแปะอย่างเงี้ยแล้ว
ๆก็เราก็ค่อยๆเก็บไปลูกเพราะว่ามันยังไม่ท่วมเรือนใหญ่แต่เมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนเราก็คอยดูไง อันไหนเก็บได้เราก็เก็บแขวนคือได้เราก็แขวนอันไหนหนุนได้เราก็เกียมหนุน
อืม อืม ป้ากังวลว่าปีนี้มันจะเยอะหรือไม่เยอะ
ก็กลัวเหมือนกันนะลูกกลัวจะเยอะ
ฟังข่าวสารอย่างไรบ้างฮะ
เออใช่เพราะว่าทางเหนือมันยังเยอะอยู่นะ
ครับอืม
กลัวจะเหมือนปีนะปีสุดท้ายอ่ะ
ห้าสี่
ห้าสี่เนี่ย
อืม
ไม้เท้าแขนเนี่ยลูก
อืมสูงงี้เลย
อ่าใช่ขอบหน้าต่างอะนะอืม
นู่นป่ะฮะลอยนะฮะอ๋อ
อ่านั่นแหละ
แล้วคืนนี้จะนอนกันยังไง
ก็คงนอนเตียงคงนอนเตียงยังนอนเตียงได้อยู่ลูกแล้วมันมากๆของถ้าเขายังไม่มีเต็นท์หรือเรายังทำไม่ทันเราก็จะเอาเปลแขวนก็คือนอน
อืม
นอนเปลไปก่อน
ขณะที่นายนุกูลเนตรสว่างผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลบ้านกระทุ่มนะครับก็เดินทางมาตรวจสอบสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับเพื่อเตรียมให้การช่วยเหลือเบื้องต้นจะให้ชาวบ้านขึ้นมาอยู่บนถนนซึ่งเป็นพื้นที่สูงนะครับโดยจะนำเต็นท์มากางให้รวมทั้งมีการประสานไปยังส่วนท้องถิ่นให้นำอาหารมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านครับเอาไปฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ก็เดี๋ยวจะสรุปแล้วคือคุยกับทางน้องเขาแล้วว่าเดี๋ยวเราจะ ได้เตรียมเรื่องเต็นท์ที่มันกระทัดรัดนะฮะแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุ
อืม
ครับ
อยู่มุมนี้ได้
ครับอยู่มุมนี้ได้ครับ
ปัจจุบันเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยานะครับได้แจ้งเตือนนะครับประชาชนอยู่ท้ายเขื่อนให้เตรียมรับ
อือฮึแล้วจะอยู่กันไงอะพี่ เหรอ
น้ำล้นตลิ่งหลังปรับการระบายน้ำซึ่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพื้นที่ลุ่มต่ำที่ได้รับผลกระทบนะครับได้แก่อำเภอเสนา
อยู่บนศาลาเหรอฮะ ไหนลูก
อำเภอบางบาลอำเภอผักไห่
ขึ้นตรงนี้ได้ขึ้นได้ไม่เป็นไรขึ้นตรงนี้แหละ
อำเภอพระนครศรีอยุธยาและอำเภอบางไทรนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ
อืม